สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Mobile Channel Love ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panda หนึ่งหกแปด ค่ะสำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสรุปกับกิจกรรมในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นกิจกรรมเฉพาะในส่วนของ part แรกนะคะ จะมีกิจกรรมและของรางวัลอะไรกันบ้าง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ Electro Adventure Log ค่ะ กิจกรรมจะมีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม จนถึง หนึ่ง สิงหาคมเวลา ห้านาฬิกานะคะ โดยเพื่อนๆก็จะได้รับไอเทม Electronic Rhythm ทั้งหมด หกสิบ อันจากกิจกรรมนี้นะคะ โดยเพื่อนๆก็จะได้รับของรางวัลนะคะ อื่นๆ รวมถึงจะได้รับนะคะ Headwear เพื่อไปฝาสมุดด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้ หกสิบแปด บี แค Coin ในการปลดล็อกนะคะ ก็จะได้รับไอเทม Electro Rhythm นะคะ เพิ่มเติม สองร้อยแปดสิบห้า อัน แล้วก็ได้รับนะคะ เอส อาร์ Headwear Sale Choice Gift ของเดือนกรกฎาคม แลกรับนะคะ Headwear หนึ่งอย่างได้จากในกล่องนี้ค่ะ โดยนะคะเพื่อนๆก็สามารถนำไอเทม Electro Rhythm นะคะ มาแลกรับของรางวัลได้ที่ Electro Shop นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นเกม อาร์ โอ เอ็ม นะคะ แนะนำว่าให้ใช้แลกนะคะ Previous Headwear ของเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งใช้ไอเทม Electro Rhythm สิบ อันในการแลกนะคะ ก็จะสามารถเลือกรับ Headwear นะคะ ช่วงที่ผ่านมาของเกมได้หนึ่งอย่างนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะ Poring Stamp ค่ะ กิจกรรมจะมีตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันนะคะ โดยเพื่อนๆจะได้รับสแตมป์ฟรีนะคะ ทั้งหมด สิบห้า ดวงจากกิจกรรม Electro Adventure Log นั่นเองค่ะ โดยก็นำสแตมป์นะคะมาใส่ลงในช่องตารางนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ซื้อสแตมป์เลยนะคะ ก็จะสามารถใส่ได้สูงสุดทั้งหมด สาม แถวนะคะ โดยเริ่มใส่จากแนวทะแยงก่อนนะคะ แล้วก็ใส่จากแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ แต่จะต้องให้มีนะคะ จุดตัดกันระหว่างแนวตั้งแนวนอน หนึ่ง จุดนะคะ ก็จะได้รับทั้งหมด สาม แถวนะคะ แล้วก็จะได้รับ R Headwear Choice Gift ของเดือนกรกฎาคม ซึ่งสามารถเลือกรับ Headwear ได้หนึ่งอย่างนะคะ ถ้าใครปลดล็อกได้ครบ เจ็ด แถวจะได้รับเป็นตัวเรียกไฟบวกสิบนะคะสำหรับคลุมค่ะ แล้วถ้าหากปลดล็อกได้ทั้งหมดของตารางนี้นะคะ ก็จะได้รับ เอส เอส อาร์ Headwear Choice Gift ของเดือนกรกฎาคม ซึ่งสามารถเลือกรับนะคะ Headwear ในกล่องได้หนึ่งอย่างค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะ Parallel Gift from Another Dimension ค่ะ กิจกรรมจะมีตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันนะคะ นักผจญภัยไปที่เมือง Prontera นะคะ แล้วพูดคุยกับ เอ็น พี ซี Bruce นะคะ เพื่อรับอวตารเฟรมที่ออกแบบโดยผู้เล่นค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ Raid Band Arrive ค่ะ กิจกรรมนะคะ ก็จะมีตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกันนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่เมือง Prontera แล้วนะคะ รับ quest กับ เอ็น พี ซี Federe นะคะ โดยเป็น quest เจ็ด วันต่อเนื่องนะคะ เมื่อสำเร็จ quest ที่หนึ่งถึง quest ที่เจ็ดจะได้รับเซนี สามแสน เซนี Electronic Rhythm ห้า อันนะคะ และในวันที่ ห้า จะได้รับเป็น Big Cat Voucher Feed เพิ่มเติม สามสิบ ใบนะคะ และในวันที่ เจ็ด จะได้รับเป็น Diligent Gift Box เพิ่มเติมอีก หนึ่ง กล่องค่ะ กิจกรรมที่ ห้า นะคะ Lost Note ค่ะ กิจกรรมจะมีวันที่ เจ็ด กรกฎาคมจนถึง หนึ่ง สิงหาคมเวลา ห้า นาฬิกานะคะ ให้นักผจญภัยไปที่เมือง Prontera แล้วรับ quest กับ เอ็น พี ซี Bruce นะคะ ซึ่งเป็น quest ทั้งหมด ห้า วันต่อเนื่องค่ะ เมื่อสำเร็จ quest ที่ หนึ่ง ถึง quest ที่ ห้า จะได้รับเซนี หนึ่งแสนห้าหมื่น เซนี Electronic Rhythm หนึ่ง อันนะคะ และในวันที่ ห้า ก็จะได้รับ Diligent เพิ่มเติมอีก หนึ่ง กล่องค่ะ กิจกรรมที่ หก นะคะ Music Theory Challenge ค่ะ กิจกรรมจะเริ่มในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมจนถึง หนึ่ง สิงหาคมเวลา ห้า นาฬิกานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะมารับ quest กับ เอ็น พี ซี Blue เช่นเดิมนะคะ โดยเป็น quest ทั้งหมด เจ็ด วันต่อเนื่องค่ะ เมื่อสำเร็จ quest ที่ หนึ่ง ถึง quest ที่ เจ็ด นะคะ จะได้รับเซนี หนึ่งแสนห้าหมื่น เซนี Electronic Rhythm นะคะ หนึ่ง อัน และในวันที่ เจ็ด นะคะ ก็จะได้รับ Diligent Gift Box เพิ่มเติมอีก หนึ่ง กล่องค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะ นั่นก็คือการ Rate Up นะคะ โดยในรอบแรกนะคะ จะ Rate Up ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ เวลา ห้า นาฬิกานะคะ โดยการที่ Rate Up ในรอบนี้จะมี Sanubia Card from Another World นะคะ Sanubia Card แล้วก็ Orc Lord Card นะคะ และในรอบนี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Wish Power นะคะ ก็จะไม่มีการนะคะ Reset แม้ว่าจะเปลี่ยนการ Rate Up รอบใหม่นั่นเองนะคะ กิจกรรมถัดมานะคะ นั่นก็คือ Monster Hunting นะคะ กิจกรรมจะมีทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ที่เมืองคอมาโดนะคะ โดยในรอบนี้ก็จะไม่มีการจำกัดระยะเวลาแล้วนะคะ ให้นักผจญภัยไปรับ Hunting Quest กับ เอ็น พี ซี Draw นะคะ ที่คอมาโดค่ะ จากนั้นนะคะทำการฆ่า Frenzy Bear Penguin ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ แล้วกลับมาส่ง quest ที่ เอ็น พี ซี จะได้รับ Electronic Rhythm หนึ่ง อันนะคะจากนั้นนะคะก็ให้ทำการฆ่า Frenzy Shell Sheepet นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะ drop นะคะ Enchant Gift Box ซึ่งก็จำกัดการรับอยู่ที่ หนึ่ง กล่องค่ะ และให้นักผจญภัยนะคะ ค้นหา Frenzy Devil Squid ภายใน map นะคะ โดยทุกๆ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจ้าตัว เอ็ม วี พี สูญเสียไปก็จะ drop Rune Gift Box นะคะ ซึ่งก็จำกัดการรับ หนึ่ง กล่องค่ะ เมื่อนะคะเจ้าตัว เอ็ม วี พี ตายลงนะคะ นักผจญภัยจะได้รับ Hunting Collection เอ็ม วี พี Gift Box หนึ่ง กล่องนะคะ เมื่อเปิดกล่องนี้นะคะ เพื่อนๆก็มีโอกาสได้รับ Azure Shaw Costume Self Choice นั่นเองนะคะ Costume นี้นะคะ ฝั่งสมุดจะได้รับ Max เอช พี บวก สองร้อย นะคะ แล้วก็ปลดล็อก เอ ที เค บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มอนสเตอร์ทั้ง สาม ตัวภายใน map นี้นะคะ ก็จะ drop นะคะ ไอเทม Commodore Medal นะคะ ซึ่งก็จะจำกัดการรับอยู่ที่ หนึ่งพัน อันต่อวันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ไอเทมนี้ หนึ่งพัน อันมาแลกรับนะคะ Hunting Collection Gift Box เพิ่มเติมได้นะคะ โดยสามารถแลกรับได้ ห้า กล่องนะคะ ตลอดทั้งอีเวนต์ค่ะ มาในส่วนของกิจกรรม Big Cat Coin นะคะ เริ่มต้นจาก Dragon Spin Pack Gift Box นะคะจำหน่ายที่ราคา สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี นะคะ จำกัดการซื้ออยู่ที่ หนึ่ง ครั้ง โดยจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนจนถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเปิดเนี่ยก็จะได้รับนะคะ Dragon Ready หนึ่ง อัน ซึ่งเจ้าตัวไอเทมนี้ก็ไว้ขยายนะคะ ช่อง Energy Grid สำหรับพลังงานสืบทอดนะคะ แล้วก็จะได้รับนะคะ Dragon Bone Rubbing Optional นะคะ ซึ่งสามารถเลือกรับ Dragon Bone Rubbing สำหรับอาชีพที่เราต้องการได้นะคะ เพื่อไปอัพสกิลสืบทอดที่เราต้องการนั่นเองค่ะ กล่องถัดมานะคะ Shower All Supply Pack นะคะ จำหน่ายที่ราคา สิบแปด Big Cat Coin จำกัดการซื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อย กล่องนะคะ จำหน่ายในวันที่ สิบ กรกฎาคม จนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา ห้า นาฬิกาค่ะ เมื่อเปิดนะคะ จะได้รับ Primary Phantom Magic Power All ห้า อัน Intermediate Phantom Magic Power All ห้า อัน แล้วก็ Advanced Phantom Magic Power All ห้า อัน และกล่องถัดมานะคะ Rainbow Crystal Chip Supply Pack นะคะ จำหน่ายในช่วงระยะเวลาเดียวกันวันที่ สิบ กรกฎาคม จนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ในราคา สิบแปด Big Cat Coin จำกัดการซื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อย กล่องค่ะ เมื่อเปิดจะได้รับ Playing Card Pack ห้า อัน Rainbow Crystal Chip นะคะ หนึ่ง อันค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ My Mysterious Merchant Gift ค่ะ กิจกรรมจะมีในวันที่ สิบ กรกฎาคม จนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ซึ่งก็จะมีกล่องทั้งหมด สาม tier ให้เราได้เลือกซื้อนะคะ คือ Polar Day Gift Box หนึ่ง ในราคา สองแสนห้าหมื่น เซนี จำกัดการซื้ออยู่ที่ ห้า ครั้งนะคะ เมื่อเปิดจะได้รับ Polar Day Compass หนึ่ง อัน Oracle Dust ห้า อัน Oracle Crystal ห้า อัน แล้วก็ Mora Gold Coin สิบ เหรียญนะคะ และมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ Enchantment Crystallization เพิ่มเติม หนึ่ง อันค่ะ และในกล่องนะคะ Polar Day Gift Box ขั้นที่ สอง นะคะ จำหน่ายในราคา ยี่สิบห้า Big Cat Coin จำกัดการซื้ออยู่ที่ สองร้อย กล่องนะคะ เมื่อเปิดจะได้รับ Polar Day Compass หนึ่ง อันค่ะ Star Shine Sand นะคะ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย อัน แล้วก็ Holy Grail Crystal นะคะ แปดถึงสิบ อันนั่นเองค่ะ และมีโอกาสนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ Unopen Freya Wing นะคะ โดยคุณสมบัติของปีกนี้นะคะ นั่นก็คือ All Attribute บวก ห้า ค่ะ ใน พี วี พี จี วี จี นะคะ เพิ่มความเสียหายต่อผู้เล่นเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทุกการตีบวก หนึ่ง นะคะ จะเพิ่ม damage ต่อผู้เล่นใน พี วี พี จี วี จี อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อใช้สกิลโจมตีนะคะ มีโอกาสนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการไล่ Rex Athena Level หนึ่ง อัตโนมัตินะคะ ที่ Refine บวก หก นะคะ โอกาสจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ Refine บวก สิบ นะคะ โอกาสเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่ Refine บวก สิบห้า นะคะ โอกาสก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อฝากสมุดจะได้รับนะคะ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ M damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อนะคะซื้อเจ้าตัวกล่อง Polar Day Gift Box ขั้นที่สองนะคะ ครบ สามสิบ ครั้ง ก็จะปลดล็อกนะคะไปที่ Polar Day Gift Box ขั้นที่สาม ในราคา หกสิบ Big Cat Coin แล้วก็จำกัดการซื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อย กล่องนะคะ เมื่อเปิดก็การันตีว่าจะได้รับ Polar Day Compass สอง อัน Nolan Card หกสิบถึงเก้าสิบ อัน Gram Dust สามสิบถึงหกสิบ อัน Mola Gold Coin สิบถึงสิบห้า เหรียญนะคะ และมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะได้รับ Enchantment Crystallization หนึ่ง อัน Flare Coin นะคะ หนึ่ง เหรียญค่ะ และมีโอกาส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะได้รับปีก Unopen Freya Wing ค่ะ โดยเพื่อนๆสามารถใช้ Polar Day Compass นะคะ มาแลกนะคะเป็น Freya Wing นะคะ หรือว่าตั๋ว Refine บวก สิบห้า สำหรับ Headwear ได้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมในส่วนของ part ที่หนึ่งนะคะของเดือนกรกฎาคมนะคะ ในส่วนของ part ที่สองนะคะ จะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ก็อย่าลืมติดตามได้ที่เพจ Panda หนึ่งหกแปดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันจนจบนะคะ พบกันใหม่ได้ในการอัปเดตครั้งหน้า สวัสดีค่ะ